ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่นอันนี้เป็นคำพูดเฉยนะครับ คงไม่ตรงได้หรอกงองอแงแงนะ โยม ใครพอมาได้ก็เชิญเด้อ คุณโยมทั้งหลายมามวนๆกันมาเนี่ย อ๋อหลวงพ่อจุดละท่านตั้งเฉยๆหลวงพ่อมาละ อ่ะนิมนต์ ครับ อืมมันจังสีศักดิ์สิทธิ์ครับ คือเนี่ย อืม
ทำหน้าที่
นิมนต์ท่านอาจารย์ดอกเตอร์นำพาหมู่คณะธรรมเช้าครับผม
ครับก็กราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณ หลวงพ่อนะเจ้าคุณพระภาวนาวชิรประการหลวงพ่อปารมี หลวงพ่อพระครูสุวิมลกาญจนวัฒน์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ที่พร้อมแล้วก็มาถึงแล้ว ต่อไปเราก็จะได้ทำวัดเช้าเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพร้อมเพรียงกันนะครับผม พร้อมแล้วกราบ ญาติโยม ผู้ใหม่ก็ดีเปิดหนังสือทำวัด เจริญพุทธมนต์หน้าที่สอง โย โส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสกาเร หิยะทาระหังอโรปิเตหิอภิปุชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตาปนาการภู
เตปฏิคัน
หา ตุ อัมหากังทีครตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณามะการังกโร
วะกังสมารกังสัพรามกัง
สันสมณพรหมณิงปะจังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจฉิกัตตวะปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณัง มัจเจ กัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง
สัทธัง
สัพยัญชนะเกวราปริปุณังปริสุทธังรัมมจริยังปกาเสสิ ตามหังภะคะวันตังอภิปุชยามิ ตามหังภะคะวันตังศิรสานามามิ อันธรรมยังธรรมาภิตุติงกโรมาเสน
โย โสสวากขา โต ภะคะวะ
อันธรรมยังสังฆาภิตุติงกโรมาเส
โย โส สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยันทิทังจตาริปุริสายุคานิอันธปุริสัมปุคลา
เอสะภะคะวะโต
สาวกสังโฆ อาหุเนย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปุชยามิ ตามหังสังฆังศิรสานามา มิ หันธรรมยังรัตนตยปนามาคาทายโยเจวาสังเวคปริกิตนาปาทัญจะพนามาเสน
พุทโธ สุสุโธ
กรุณามหัน
นโว
โยจันตสุธรรมรยานโลจโน โลกัสสะปะปุปกิเลสขตวะ
มโหนตุเว
ตัสสะปะภาวะสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเก อุปโน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก อุปสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตาปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชนะ มะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขัง อัมปิเยหิสัมปโยโค ทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนลปติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา สยติทังเวทนุปาทานขันโธ สัญญูปาทานขันโธ สังขารุปาทานขันโธ วิญญาณุปาทานขันโธ เยสังปริญญายาทารมโนโสภะคะวาเอ สังขารานัตตา วิญญาณังอนัตตา
สัพเพสังขารา
อนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโอตินามชาติยาจรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิ
อุปายาเสหิ
สุโข ตินาทุกขปเรตา
ครับขยับหัวเข่าตีให้ถึงพื้นนะครับถึงไหมครับ ไม่ถึงนะครับ ครับตีสองข้างลงไปที่พื้นเนี่ยครับมันจะคลายเส้นนะครับคลายเส้น ท่านี้นี่พอบอกว่าให้ทำเป็นผีเสื้อบินเนี่ย ตอนแรกๆเด็กจะไม่ค่อยทำแต่พอทำสักพักให้หยุดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยหยุดกันนะครับ ครับมันจะคลายเส้นนะครับเสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็ลองเอามือสองข้างจับที่ขาประกบกันนะครับ ดึงลมหายใจเต็มเต็มปอดยืดตัวขึ้นเต็มที่ครับ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจก้มตัวลงครับก้มตัวลงให้สุดเลยครับศีรษะแตะพื้นเลยครับศีรษะแตะพื้นครับ ศีรษะแตะพื้นเลยครับลงไปแตะค้างไว้นะครับ เอ่อ ใจยิ้มยิ้มหน้ายิ้มยิ้มนะครับผมไม่รู้ยิ้มออกหรือเปล่าไม่ทราบ นะครับเอาค่อยๆหายใจเข้าดึงตัวขึ้นครับ ผ่อนลมหายใจสบายๆดึงลมหายใจเข้าเต็มเต็มปอดอีกครั้งหนึ่งครับยืดตัวขึ้นครับแบะหัวไหล่ออกครับ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจลงผ่อนลมหายใจออกให้สุดก้มตัวลงครับก้มตัวลงก้มตัวลงครับศีรษะแตะพื้นครับศีรษะแตะพื้นแตะพื้นข้อศอกสองข้างแตะครับ น่ารักมากครับไม่ยอมทำตามเลยครับ ผมทำให้ดูนะครับ ครับลองอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เช็คสุขภาพครับว่าเริ่มพิการหรือยังครับผม ถ้าก้มไม่ไม่ลงนี่เริ่มมันจะเริ่มพิการนะครับบางคนก็ พิการไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนบางคนนี่เกือบร้อยแล้วครับแข็งปึกเลยครับแต่โยมบอกติดพุงอาจารย์มันติดพุงก็ไม่ลงอีกครั้งเดียวครับดึงลมหายใจเต็มเต็มปอดครับยืดตัวขึ้นแบะหัวไหล่ออกครับ ผ่อนลมหายใจออกให้สุดครับก้มตัวลงครับข้อศอกสองข้างแตะพื้นครับแตะพื้นครับศีรษะแตะพื้นครับ ผ่อน หน้ายิ้มยิ้มนะครับยิ้มยิ้มนิดหนึ่งครับโอเค รู้สึกจะเสียดกันนิดหนึ่งนะ อมตี อ่าทีนี้มัน ก็ ลอง เอ่อเอาขาอย่าหันมาทางครูบาอาจารย์นะครับเฉียงไปนิดเดียวครับเฉียง เฉียง ผมว่าเฉียงซ้ายก็ได้ครับจะได้เหมือนเหมือนกันหมดนะครับยืดขาออกไปครับ ครับ แล้วก็สลัดขานิดหนึ่งนะครับคลายเส้น ผมก็มีปัญหาครับเพราะว่าเคยประสบอุบัติเหตุแล้วเอ็นร้อยหวายฉีก นะครับก็เลย ขามีปัญหาอยู่ แต่ว่าพอทำมันก็ช่วยคลายนิดหนึ่งนะครับ อาทีนี้ท่าต่อไปนะครับผม ลองยืดมือทั้งสองข้างขึ้นสูงๆครับชูมือสองข้างครับหายใจเข้าเต็มปอดครับ ครับ ผ่อนลมหายใจให้สุดครับเอามือลงไปครับปล่อยมือทั้งสองข้างครับจับที่หน้าแข้งนะครับได้ใช่ไหมครับแล้วก็เลื่อนไปแตะที่หัวแม่เท้าครับผมเลื่อนไปแตะที่หัวแม่เท้าครับผม ผ่อนลมหายใจออกให้สุดนะครับตึงไหมครับ นะครับเส้นตึงแต่หน้าไม่ตึงนะครับหน้ายิ้มยิ้มหน่อยครับเอาใหม่ครับดึงลมหายใจเข้าเต็มปอดชูมือทั้งสองข้างขึ้นครับ ผ่อนลมหายใจออกครับยืดไปครับมือสองข้าง
ที่หัว ครับ หัวแม่เท้ายอดเยี่ยมเลยครับพับตัวลงไปครับศีรษะแตะหัวเข่าเลยครับ
ถึงไหมครับ เอาศีรษะแตะหัวเข่าเขาเรียกว่าท่า kiss the knee คือจูบหัวเข่าครับ ถ้าจูบไม่ถึงดึงหัวเข่าขึ้นมาจูบก็ได้ครับผม ครับอ่าท่าต่อไปครับเอาเท้าขวา นะครับ ทับมาที่เท้าซ้ายนะครับขัดเข้ามาแบบขัดสมาธินะครับเท้าขวานะครับทับมาที่ซ้ายนะครับ ครับแล้วก็ท่านี้เขาเรียกว่าท่า เออบางคนบอกจริงๆเป็นท่า บางคนบอกว่าท่าฤาษีดูดกัญชาจริงๆฤาษีไม่ได้ดูดกัญชานะครับ ผมเรียก Spider Make a Web ก็คือแมลงมุมชักใยครับมือซ้ายนะครับ อลองแตะที่ แตะที่ปลายจมูกครับผมแล้วก็มือขวาหัวแม่มือนะครับมาแตะที่นิ้วก้อยมือซ้ายนะครับ เหมือนท่าเป่าปี่ครับ สูดลมหายใจเข้าลึกๆครับยืดตัวขึ้นแบะหัวไหล่ออกครับ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกให้สุดนะครับก้มลงไปครับนิ้วก้อยไปแตะหัวแม่เท้านะครับ นิ้วก้อยไปแตะหัวแม่เท้านะครับ ยอดเยี่ยมมากเลยครับถึงไหมครับ ถึงนะครับไม่ถึงเอาขึ้นมาใหม่นะครับหัวแม่มือซ้ายแตะที่หน้าผากครับมือมันจะยาวออกไปอีกนะครับหายใจเข้าเต็มปอดครับยืดตัวขึ้นครับแบะหัวไหล่ออกครับ แล้วผ่อนลมหายใจออกให้สุดนะครับก้มตัวครับพับตัวลงครับ นิ้วก้อยมือขวาแตะที่หัวแม่เท้านะครับ โอ้ท่านอาจารย์นี่ยอดเยี่ยมมากเลยครับแตะเลยด้วยครับอ่ะกลับมาครับหายใจเข้าครับ หายใจสบายๆเป็นท่าพัก สลับครับครับเท้าขวาเท้าซ้ายทับ ซ้ายทับขวาครับผม ครับ มือขวานะครับหัวแม่มือแตะจมูกนะครับแล้วก็มือซ้ายหัวแม่มือแตะนิ้วก้อยมือขวาหายใจเข้าเต็มปอดครับยืดตัวขึ้นแบะหัวไหล่ออกกั้นลมหายใจไว้ครับหนึ่งสอง ห้า ลมหายใจครับผ่อนลมหายใจก้มตัวพับตัวลงครับนิ้วก้อยขวาแตะที่หัวแม่เท้านะครับ ถึงไหมครับ ตึงไหมครับ ตึงนะครับ อ่าครับ ไปหายใจเข้าผ่อนลมเป็นท่าพักนะครับ ครับอ่าลองคลาย <laughs> สงสัยต้องให้อาจารย์นินไปนั่งข้างหน้าแล้วเพราะว่าพับตัวเก่งมากครับ อ่า ครับตรงนี้ก็จริงๆมันมีอยู่หลายท่าอยู่แต่ว่าที่ตอนไปอยู่อินเดียนี่ท่าที่ชอบทำกันมากก็คือท่า head standing นะครับก็คือศีรษะอาสนะเอาศีรษะลงพื้นแล้วก็ชี้เท้าขึ้นไป แต่ตอนไปอยู่กับเขาก็ต้อง ถกเขมรนะครับเขาก็มีใส่กางเกงไว้ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เรียบร้อย อ่านิดเดียวนะครับเดี๋ยวหันมาทางนี้เลยครับหันมาทางนี้ครับผม หลวงพี่โต้งมาหาอาจารย์นะครับ หลวงพี่โต้งแล้วก็ โยมต่อถ้าได้ยินเสียงนะครับที่มากับอาจารย์ปารมีช่วยเอาพัดนะครับ พัดจะมีอยู่อีกหนึ่งร้อยห้าสิบได้เมื่อวานก็แจกไปเยอะ ครับผมอยากร่วมบุญกับพวกเราเอามาสี่ร้อยอันนะครับเมื่อวานให้ท่านอาจารย์ท่านแจกไปแล้ว พอดีมีโยมมาไหว้ข้างๆทางบ้างเขาเอาของมาถวายก็ได้แจกกัน แล้วก็เดี๋ยวถวายคุณพระนะครับ ใครยังไม่ได้อันที่สองมั้งครับ อันเดียวพอแล้วนะครับผมอันเดียวครับผมเดี๋ยวผมให้เช็คตัวเองนิดนึงยืนให้ดูนะครับ เช็คสุขภาพนะครับลองดูนะครับยืดมือออกไปครับอาจารย์นั่ง ยืดแล้วก็มือซ้าย ครับพาดมือขวานะครับ เข้ามาโค้ง ยืดได้ไหมครับ ถ้ายืดได้ก็แสดงว่าเต็มร้อยใช้ได้ครับ ถ้าถ้าถ้า มันอยู่แค่นี้ก็แสดงว่าไปซะแล้วครับ <laughs> เกินครึ่งนะครับ ได้ไหมครับ ครับลองดูนะครับ ตรงนี้ไหว้ด้านหลัง เออใครไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวมาเดี้ยงเอาวันเนี้ยครับผม ครับ ก็เป็นท่าคลายเส้นเล็กๆน้อยๆจริงๆมันจะมีท่าอีกหลายท่าอยู่ก็มันจะเป็นประโยชน์กับสุขภาพแต่ว่าของผมเองพอดี ประสบอุบัติเหตุขาก็เลยมีปัญหา นะครับเดี้ยงครับเมื่อวานก็ อยากจะเดินต่อนะครับมันก็ไม่ไม่ครบอะครับแต่ก็ได้ปกติจะเดินวันละหมื่นเก้าทุกวันหมื่นกว่าเก้านะครับแต่มาที่นี่มันสองหมื่นกว่าเก้ามีปัญหาครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆรูปครับถ้าโยมต่อมาก็ อยากจะถวายครูบาอาจารย์ที่แล้วก็ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมกัน เป็นพัดธรรมะที่ส่งไปแจกที่อเมริกาด้วยแล้วก็ทางยุโรปด้วย นะครับ ครับกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับผม